สวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่อง Keetar Studio นะคะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็จะมาบอกข่าวนะคะแจ้งข่าวสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะคะสำหรับตอนนี้นะคะทางกรมบัญชีกลางนะคะหรือจากทางกระทรวงการคลังนะคะก็ได้แจ้งมานะคะดังนี้เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันเลยนะคะ ค่ะรองอธิบดีกรมบัญชีกลางนะคะก็ได้เปิดเผยว่านะคะ ประชาชนนะคะที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะในปัจจุบันพบว่าผู้ถือบัตรจำนวนมากเลยนะคะซึ่งจำรหัสบัตร ATM ไม่ได้ซึ่งมีรหัสพินอยู่6หลักนะคะจำรหัสของตัวเองไม่ได้นะคะจึงทำให้ไม่สามารถที่จะถอนเงินสดที่เครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยได้นะคะซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือในการดำรงชีพจากรัฐบาล ทั้งนี้กรมบัญชีกลางจึงให้ธนาคารกรุงไทยเนี่ยได้ดำเนินการพัฒนาเพิ่มช่องทางการกำหนดรหัส ATM ใหม่กำหนดรหัสผ่าน ATM ใหม่นะคะเพิ่มเติมเพื่อให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลืมรหัสเนี่ยสามารถถอนเงินสดจากเครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยได้ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จำรหัส ATM นะคะของตัวเองไม่ได้นะคะสามารถกำหนดรหัสใหม่เพิ่มเติมด้วยตนเองได้ที่เครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยทุกแห่งนะคะทุกสาขาโดยปฏิบัติตามขั้นตอนที่ธนาคารกรุงไทยกำหนดซึ่งธนาคารกรุงไทยได้อำนวยความสะดวกโดยแจ้งรายละเอียดไว้ด้านข้างของเครื่อง ATM ทุกเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างไรก็ตามในกรณีที่เครื่อง ATM แจ้งว่าไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ในฐานข้อมูลรูปแบบหมายเลขโทรศัพท์ไม่ถูกต้อง หรือหมายเลขโทรศัพท์ซ้ำกันในระบบจะไม่สามารถดำเนินการผ่านเครื่อง ATM ได้ ให้ผู้ถือบัตรเนี่ย นะคะได้ไปติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทยเพื่อขอเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์โดยเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนและก็บัตรสวัสดิการของรัฐนะคะเป็นหลักฐานประกอบในการดำเนินการดังกล่าวด้วยนะคะตรงนี้นะคะต้าก็จะมาแจ้งข่าวนะเน้นเป็นการเพิ่มช่องทางให้กับผู้ที่ถือบัตรนะคะสวัสดิการแห่งรัฐหรือเราเรียกง่ายๆว่าบัตรคนจนเนี่ยนะคะให้ท่านเนี่ยเร่งดำเนินการไป ตั้งรหัสใหม่นะคะเพื่อที่จะสามารถที่เราจะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไปกดเงินนะคะเพื่อมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้นะคะ ค่ะในส่วนของคนที่ลืมรหัสผ่านบัตร ATM ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะท่านก็สามารถที่จะไป ทำตามที่ต้าได้บอกข่าวได้นะคะตอนนี้ทางกระทรวง กรมบัญชีกลางนะคะก็ได้แจ้งออกมาแล้วท่านสามารถที่จะไปดำเนินการได้ที่ตู้ ATM นะคะของธนาคารกรุงไทยนะคะได้ทุกตู้เลยนะคะที่เป็นของกรุงไทยนะคะก็ไปดำเนินการเลยหากใครติดปัญหาที่ต้าได้พูดดังกล่าวนะคะคือรูปแบบเลขหมายเลขโทรศัพท์ไม่ถูกต้องนะคะหมายเลขซ้ำซ้อนในระบบนะคะให้ท่านไปติดต่อ ธนาคารนะคะก็เตรียมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนของท่านไปด้วยนะคะเพื่อประกอบการในการดำเนินการนะคะทางที่ดีก็ให้เร่งดำเนินการท่านก็จะได้รับเงินสวัสดิการแห่งรัฐได้อย่างรวดเร็วนะคะสำหรับคนที่ลืมรหัสผ่านนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์อะไรก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนได้ที่ตู้บัตรที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยได้ทุกตู้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะก็สามารถที่จะไปทำตามที่ตาได้แจ้งไว้ได้นะคะส่วนใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามได้เช่นเคยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ